ในชีวิตนี้นะคะ ที่จะสามารถเนี่ยลดลงมาได้นะคะ เพราะเขาบอกว่าอายุอย่างนี้เนี่ยไม่ต้องลดหรอก สวัสดีค่ะ ชื่อถุงพลณีนะคะ ก็ปัจจุบันตอนนี้นี่อายุจะ 60 ปีนี้ละนะคะ น้ำหนักตัวเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ 50 กว่ากิโล 58 กิโล มันขึ้นไปได้ถึงขนาดนั้น ก็คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่มีโอกาสแล้ว ในชีวิตนี้นะคะ ที่จะสามารถเนี่ยลดลงมาได้นะคะ เพราะเขาบอกว่า อายุอย่างนี้เนี่ยไม่ต้องลดหรอกนะคะ ยิ่งอ้วนๆเนี่ยยิ่งดูดี แต่จะบอกอะไรให้ว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ย อึดอัดมากๆเลย แขนก็ใหญ่นะคะ อยากใส่เสื้ออย่างเงี้ยใส่ไม่ได้อะแบบอายมากเลย จะถ่ายรูปทีนึงต้องแบบว่าไปเบี่ยงนะคะ หลบผ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆแล้วปิดใจตัวเองเลย ทีนี้ไม่ได้มาเจอน้องคนนึง เขาก็มาแนะนำให้บอกว่าให้มาลองทานตัวนี้ดูสิเนี่ย ตัวนี้ชื่ออย่างนี้นะคะ ZEN อย่างเงี้ย แล้วก็จริงๆแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยคงลดไม่ได้แน่ๆเลยนะคะ แต่ว่าทีนี้ลองคิดดูว่าเราลองมาเปิดใจตัวเราเองดูดีกว่า ถ้าสมมุติว่าน้องเขาเนี่ยมาบอกถึงขนาดนี้แล้ว ถ้าเราไม่ลองดูแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันใช้ได้ไม่ได้ถูกไหมคะ ก็เปิดใจจริงๆแล้วก็ลองกินดูนะคะ ปรากฏว่าสุดยอดนะคะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยพอหลังจากที่ทานไปเนี่ยรู้สึกว่าที่มันแข็งๆนะคะ ที่มันใหญ่ๆเนี่ยมันเริ่มเล็กกระชับลง ก็ตื่นเต้นมากเลยเลยทานต่อเนื่องนะคะ ตรงนี้เนี่ย ทานต่อเนื่องเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยคือ 3 เดือนขึ้นไปนะคะ แล้ว นี่คือผลลัพธ์นะคะ ที่รู้สึกตัวเองเนี่ยภาคภูมิใจนะคะ รู้สึกว่า มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยกล้าใส่ทั้ง สายเดี่ยวนะคะ หรือว่าแขนกุด แล้วก็ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เน้นรูปร่างนะคะ ก็รู้สึกว่าตัวเองจาก 60 ตรงนี้จะกลายเป็นเด็กๆไปแล้วนะคะ ลูกสาวนะคะ มาเดินคู่กันนะคะ ก็บอกว่านี่มีคนทักนะคะ บอกว่าอันนี้คือพี่น้องกันเหรอประมาณนี้นะคะ รู้สึกว่าภูมิใจมากเลยนะคะ ก็เลยอยากแบ่งปันนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ มั่นใจในตัวเองไปเลย ในการที่เราเนี่ยเปิดใจนะคะ แล้วลองทำดูนะคะ ตัวที่ถุงทานนะคะ ถุงมาแนะนำว่าถุงทานอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยตัวแรกนะคะ เป็นตัวที่เราเนี่ยเริ่มดีท็อกซ์ร่างกายเราเองก่อนนะคะ ปรับสภาพร่างกายตัวเราเองนะคะ ก็ทานวันละ2เม็ดเนาะ วันละ1ครั้ง ประมาณนี้นะคะ อันขวดนี้หมดนะ ถุงก็มาเริ่มต้นทาน2ตัวนี้นะคะ ตัวที่ทานอันนี้นะคะ ก็จะทานก่อนอาหารนะคะ 1กระปุกตรงนี้เนี่ยทานได้30วัน แล้วก็ทานครั้งละ2เม็ดนะคะ 2มื้อ พอก่อนอาหารประมาณ30นาทีกับน้ำตาม1แก้วนะคะ ตรงนี้แล้วก็ทานอันนี้ด้วยอีกอันนึงนะคะ อันนี้สำหรับชงน้ำนะคะ อร่อยมากๆเลยเป็นรสผลไม้นะคะ มีอยู่2กลิ่นด้วยกันชอบทั้ง2กลิ่นเลยนะคะ ก็เอาน้ำมาแก้วนึงแล้วก็ใส่คนเข้าไป แล้วก็จริงๆเราทานคู่กันเลย เอาน้ำอันนี้แหละ แล้วก็มากินคู่กันกับอันนี้นะคะ ก่อนอาหาร30นาทีนะคะ ทำแบบนี้แหละทานอย่างเงี้ยทุกวันนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์มันก็จะออกมาแบบค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่โทรม